เรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของการติดตั้งนะครับแล้วก็ทำการต่อวงจรนะครับซึ่งไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับก็จะมีในเรื่องของตัวเบรกเกอร์นะครับที่เราใช้เป็นเบรกเกอร์ของตัวสายแบตเตอรี่นะครับหนึ่ง หนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะมีฟิวส์นะครับฟิวส์ก็คือเป็นในเรื่องของการเอามาช่วยนะครับในเรื่องของตัวสายจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งนะครับในส่วนของตัวเครื่องนะครับตัว Inverter Pure Sine Wave นะครับที่ด้านหลังนะครับซึ่งผม mark จุดไว้ละนะครับเดี๋ยวเรามาทำการติดตั้งกันนะครับว่าระบบนะครับการติดตั้งนะครับเป็นยังไงบ้างซึ่งคลิปก่อนหน้านะครับเราได้ทำการแบ่งปันไปแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันมีวิธีการตั้งค่าอย่างไรนะครับแล้วก็ใช้งานอย่างไรนะครับวันนี้เราจะติดใส่ผนังตรงนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็เจาะรูนะครับเพื่อเราจะติดฮุกนะครับเข้าไปแล้วก็ทำการยึดนะครับตัวโครงสร้างนะครับของเอ่อเขาเรียก body หรือเขาเรียกตัวเครื่องของเรานะครับ นะ โอเคนะครับเรา ติดนะครับในส่วนของการเจาะรูแล้วก็ติดนะครับฮุกนะครับในเรื่องของการยึดผนังปูนนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องนะครับขึ้นไปทำการติดตั้งกันนะครับ ตัวนี้แหละนะครับไปทำการยึดนะครับซึ่งมันจะมีช่องซึ่งเรา mark จุดนะครับแล้วก็ยึดฮุกไว้เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราไปยึดกันเลยนะนะครับ น้ำหนักค่อนข้างหนักเลยนะฮะเก้ากิโลนะนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวฮุกที่เราติดนะต้องใหญ่พอด้วยนะรับน้ำหนักได้ด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะประกอบตู้ control นิดนึงนะครับ โดยจะมีในส่วนของตัวเบรกเกอร์นะครับ อันนี้เป็นตัวเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ ที่จะใส่ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เป็นฟิวส์นะครับ เป็นฟิวส์ผมจะใส่ในตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ สามสิบสอง แอมป์นะครับ จริงๆก็ได้หนึ่ง string นะครับ ก็ประมาณ สาม แผงได้นะครับ ต่อฟิวส์หนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็คือไว้ป้องกันเวลาแบบมีเขาเรียกว่าระบบนะครับ ความผิดพลาดมันก็จะได้เผานะฮะตัวฟิวส์ตัวนี้ไปก่อนนะครับ วันนี้จะใช้ สอง ตัวนะ แบตเตอรี่กับไอตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ โดยใช้ผ่านฟิวส์ตัวนี้ อันนี้เขาเรียกว่ารางปีกนกนะครับ รางปีกนกเนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่เราจะยึดนะครับกับไอตัวนะครับเบรกเกอร์ของเรานะครับ กับตัวฟิวส์นะ นะครับ เดี๋ยวเรายึดตัว รางปีกนกไปก่อนนะครับ วิธีการใส่นะครับด้านตัวเบรกเกอร์เนี่ยมันจะมีตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับเวลาเราใส่เนี่ยเราง้างออกก่อนนะครับอ่าเนี่ยฮะแล้วเราก็ใส่ นะครับ พอใส่ปุ๊บเราก็ทำการล็อก นะครับดันล็อก นะครับตัวด้านล่างนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราเอาสายไฟใส่นะครับแล้วก็ยึดฟิวส์อีกหนึ่งตัว นะครับ อ่าเวลาใส่ของฟิวส์เนี่ยเราต้องใช้ตัวอุปกรณ์ช่วยนะครับก็คือตัวนี้นะครับ คอยง้างตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราง้างออกเนี่ยเดือยมันก็จะขยายนะครับมันก็จะเข้าล็อกได้ เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว เบรกเกอร์นะครับในเรื่องของตัวแบตเตอรี่กับไอ้ตัวนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของสายนะครับมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวเราไปยึดและติดตั้งกันนะครับ ยึดตู้นะครับติดกับนะครับผนังนะเป็นชุด เบรกเกอร์ นะครับกับไอตัวฟิวส์ที่เราบอกไปนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสายกันนิดนึงนะครับในส่วนของตัวนะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งผมทำเขาเรียกว่า port ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนที่เราขันใส่นะครับตัวคู่แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับใส่หางปลาให้แน่นนะครับเพราะว่ามันจะช่วยในการยึดเนี่ยจะแข็งแรงมากขึ้นนะครับ เป็นสองสายนะนะครับก็คือขั้วนะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับแดงบวกดำลบนะครับเหมือนเดิม นะครับก็ ในส่วนของสายสีแดงนะครับเราก็เอามาผ่านฟิวส์นะครับแล้วก็เดี๋ยวสายนะครับ เขาเรียกว่าเข้าทางนี้นะครับแล้วก็จะมีจุดนี้อีกหนึ่งเส้นนะครับลงไปนะครับที่เป็นต่อกับแผงโซลาร์เซลล์เราขั้วบวกขั้วลบนะครับแดงบวกดำลบนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว สายนะครับที่เรียกว่าสายแบตเตอรี่นะครับเราก็จะผ่านในตัวเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตัวสาย แบตเตอรี่นะครับซึ่งเดี๋ยวเราลงมาใส่ในเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็พ่วงลงไปเข้าสู่แบตเตอรี่อีกทีหนึ่งนะครับ เวลาขันอัดเข้าไปอะครับอาจจะต้องให้มันแน่นนิดนึงเนาะเพราะว่าเวลามันใช้งานหรือว่าเวลาเปิดใช้งานเนี่ยมันอาจจะนะครับมีการ spark ได้เวลามันแบบเขาเรียกอะไรมันไม่สนิทนะครับ โอเคนะครับก็ เรียบร้อยนะครับก็จะมีในส่วนของตัวเบรกเกอร์นะครับที่เป็นแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ตัวฟิวส์นะครับที่เป็นจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตู้ control เล็กๆนะครับนะเป็นแบบตู้ control เล็กๆนะครับ โอเคเนาะนะครับเดี๋ยวเราดูการใช้งานกันนะนะครับว่าเป็นอย่างไร เรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของการติดตั้งนะครับแล้วก็ทำการต่อวงจรนะครับซึ่งไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับก็จะมีในเรื่องของตัวเบรกเกอร์นะครับที่เราใช้เป็นเบรกเกอร์ของตัวสายแบตเตอรี่นะครับหนึ่ง หนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะมีฟิวส์นะครับฟิวส์ก็คือเป็นในเรื่องของการเอามาช่วยนะครับในเรื่องของตัวสายจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็จะมีแค่สองตัวเนาะนะครับมีเบรกเกอร์นะครับแบตเตอรี่แล้วก็ฟิวส์จากสายแผงโซลาร์เซลล์นะครับเอาละเดี๋ยวเราลองมาเขาเรียกว่าใช้งานนะครับเครื่องนะครับตัว Pure Sine Wave นะครับซึ่งเป็น Inverter Pure Sine Wave นะครับเป็น Off Grid นะครับผสมในส่วนของตัวไฮบริดนะครับของไฟบ้านเข้ามาด้วยนะครับ เวลาเริ่มการใช้งานเนี่ยนะครับเราจะเริ่มทำการเปิดเบรกเกอร์ก่อนเสมอนะครับย้ำนะเปิดเบรกเกอร์ก่อนเสมอนะครับเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่นะครับเพื่อให้แบตให้ตัวไฟจากแบตเตอรี่ครับเข้ามาสู่เครื่องตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มการใช้งานเลยนะหนึ่งนะครับเปิดเบรกเกอร์ก่อนเลย นะครับเมื่อทำการเปิดเบรกเกอร์เนี่ยนะครับไฟจากตัวแบตเตอรี่ของเราเนี่ยนะครับก็ผ่านเข้ามาสู่จออยู่ที่เครื่องแล้วนะครับเมื่อเปิดเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อมานะครับเราก็กดนะครับปุ่มนะครับเปิดนะครับในส่วนของตัวเครื่องนะครับอินเวอร์เตอร์ Pure Sine Wave หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตรงนี้นะครับกดตรงปุ่มนะครับสีแดงค้างไว้นะครับ เรียบร้อยเครื่องบูตนะครับก็คือทำงานนะครับในส่วนของตัวรับนะครับจากต้นกำลังก็คือในส่วนของตัวแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นกระบวนการเริ่มต้นนะครับในเรื่องของการเปิดค่าใช้งานนะครับในส่วนของตัวเครื่องนะครับอินเวอร์เตอร์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับแบบ Pure Sine Wave นี้นะครับเอาละเดี๋ยวดูแผงโซลาร์เซลล์ต่อนะครับ จุดต่างๆนะครับในเรื่องของการติดตั้งนะครับหรือการเซตค่าต่างๆนะครับคลิปก่อนหน้าเราทำให้ท่านดูแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปดูใต้คลิปอีกทีก็ได้ผมจะฝากลิงก์คลิปในการเซตค่าอีกทีหนึ่งนะครับตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆแกะกล่องแล้วก็ทดสอบเครื่องกันนะครับวิดีโอชุดนี้คือเป็นการในเรื่องของการติดตั้งนะครับเพิ่มเติมเนาะนะครับใส่เบรกเกอร์นะครับต่างๆรวมไปถึงในเรื่องของการใช้เครื่องตรงนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับก็ ประมาณนี้นะนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับในส่วนของช่องเรายินดีที่จะแบ่งปันเขาเรียกว่าความรู้ร่วมกันนะครับส่วนใครที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมก็ยินดีนะครับก็ถือว่าเป็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับในส่วนวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ในเรื่องของการติดตั้งนะครับตัว Inverter Pure Sine Wave หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับก็จะมี charger ในตัวนะครับสามสิบ แอมป์ด้วยนะครับวันนี้ต้องร่ำลาไปแล้วนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับแล้วก็ยินดีนะครับในเรื่องของการแบ่งปันองค์ความรู้มีอะไรก็พิมพ์มาสอบถามกันนะครับผมเชื่อว่าในการเรียนรู้ร่วมกันเนี่ยนะจะทำให้การนำไปประยุกต์และใช้งานจริงของเราเนี่ยนะครับได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการใช้งานอะไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับที่เอามาช่วยในเรื่องของ หลายๆท่านที่อาจจะบอกว่าช่วงนี้เนาะนะครับแดดดีอ่ะเก็บแดดได้ใช้งานได้ในช่วงกลางวันนะครับรวมไปถึงในเรื่องของแบตเตอรี่ที่เรามีนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ ในเรื่องของบางครั้งฟ้าฝนตกเนี่ยนะครับอาจจะมีไฟดับเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เครื่องนี้เจตนาจริงๆแล้วอย่างที่บอกครับก็คือติดตั้งไว้เพื่อหนึ่งก็คือระบบในเรื่องของตัวกล้องวงจรปิดนะครับซึ่งเดี๋ยวผมต่อระบบนะครับกล้องวงจรปิดอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ในส่วนของตัวที่เราเอาไปเขาเรียกว่าเปิดออกซิเจนให้กับปลาของเรานะครับที่ต้องการใช้งานนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถึงแม้ไฟดับมันก็ยังใช้งานได้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับนอกจากกล้องวงจรปิดแล้วนะครับ ของผมมันจะมีเราเตอร์เขาเรียกว่าเป็นเราเตอร์ Wi-Fi นะครับ อันนี้ก็จะนะครับต่อพ่วงไปด้วย เพราะฉะนั้นเครื่องนี้นะครับสาม สามฟังก์ชันนะครับที่เราใช้งานก็เคยแบ่งปันไปแล้วนะครับ เหมาะสมกับการใช้งานอะไรบ้าง อันนี้อย่างที่บอกครับก็คืออย่าไปรับโหลดหนักนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือว่า เครื่องตัวนี้นะครับมันเป็นแบบลวดแบบแบบเทอร์ลอยนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของขดลวดแบบเทอร์ลอยเนี่ยนะครับหม้อแปลงแบบเทอร์ลอยเนี่ยมันจะเขาเรียกทนต่อการใช้งานนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันทนขนาดไหนนะ เดี๋ยวลองใช้งานดูก่อนนะครับ แล้วก็แต่ถ้าใครสนใจอย่างที่บอกเดี๋ยวมีลิงก์ให้ในใต้คลิปนะครับ ก็ท่านก็สามารถโทรมาสอบถาม ท่านสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ ราคาประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสูงสุดนะฮะในเรื่องของตัว off grid นะครับ ระบบไฮบริดผสมกับไฟบ้านนะครับ ใช้งานได้นะครับ peak นะครับเขาต้องบอกว่าระบบ หม้อแปลงเทอร์รอยเนี่ยนะครับมันมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจว่านะครับมันสามารถที่จะใช้กับมอเตอร์ได้นะครับแล้วก็เป็นยิ่งเป็นแบบ pure sine wave ด้วยเนี่ยโอ้โหยิ่งทำงานง่ายเลยทีเดียวนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับช่อง Freedom Channel ผม Kasemsan ผิวแดงต้องล่ำลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงพิมพ์นะครับสอบถามกันนะครับแล้วก็ยินดีในเรื่องของการเรียนรู้ร่วมกันนะครับมีประโยชน์อะไรเพิ่มเติมกันก็ขออนุญาตแบ่งปันกันนะครับวันนี้ต้องล่ำลาไปแล้วขอบคุณมากนะฮะสำหรับการติดตามชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ